สวัสดีครับพบกับครูแจ็คอีกเช่นเคยนะครับ ก็พบกับครูแจ็คก็จะมีเรื่องมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกเช่นเคยนะครับ ก็ใครดูครบทุกคลิปแล้วบ้างครับนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปนั่งเล่า ซึ่งวันนี้เดินทางมาถึงคลิปที่ 6 แล้วนะครับ เรื่องของพาชมพาเที่ยวต่างๆ ก็มีหลายต่อหลายคลิปเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกๆคนเลยนะครับที่ให้การติดตามทุกๆคลิปของครูแจ็คนะครับ วันนี้ครูแจ็คตั้งใจจะมาเล่าเรื่องของแม่น้ำคงคาใน EP ที่ 6 นะครับ แม่น้ำคงคานะครับมีต้นกำเนิดมาจาก หิมะที่ละลายบนเทือกเขาหิมาลัย ต้นกำเนิดของแม่น้ำคงคาเราเรียกว่าภาคีรสนะครับคำว่าแม่น้ำคงคานะครับมาจากพระแม่คงคา พระแม่คงคาเป็นลูกสาวคนโตของท้าวหิมวัตเจ้าป่าหิมพานต์นะครับ ลูกสาวคนรองของท้าวหิมวัตนั่นก็คือพระแม่อุมาที่เป็นชายาของพระศิวะนั่นเองนะครับและเรื่องของพระแม่คงคาก็ได้ถูกกล่าวถึงในมหากาพย์ของอินเดียทั้งสองเรื่องนะครับ1ก็คือเรื่องมหาภารตะ2เรื่องของรามายณะนะครับซึ่ง แม่น้ำคงคาเมื่อไหลลงมาจากต้นกำเนิดที่เราเรียกว่าภาคีรสแล้วนะครับก็จะไหลผ่านเมืองต่างๆนะครับแล้วจะไหลผ่านเมืองพาราณสีนะครับส่วนที่ แม่น้ำคงคาไหลผ่านเมืองพาราณสีเนี่ยชาวฮินดูถือว่าเป็นช่วงที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นช่วงที่สำคัญที่สุดนะครับเมื่อไหลผ่านเมืองพาราณสีแล้วก็จะถูกแยกออกเป็นสองฝั่งนะครับเนื่องจากแนวแม่น้ำเนี่ยได้ถูกวกกลับจากทิศใต้ไปสู่ทิศเหนือ ฝั่งที่หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับเรียกว่าฝั่งสวรรค์จะมีท่าน้ำอยู่ทั้งหมด87ท่าถือว่าเป็นฝั่งที่เป็นมงคลจะมีการตั้งท่าน้ำมีการตั้งเทวาลัยมีบ้านเรือนมีผู้คนอาศัยอยู่ส่วนที่หันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับถือว่าเป็นฝั่งนรกก็จะไม่มีการปลูกสร้างไม่มีเทวาลัยและไม่มีคนอยู่อาศัยเลยนะครับเมื่อกล่าวถึงพาราณสีเนี่ยก็จะเล่าว่าในสมัยพุทธกาลเมืองพาราณสีเนี่ยนะครับเรียกว่าแคว้นโกสีนั่นเองนะครับเป็นเมืองที่ไม่เคยร้างราผู้คนเลยแปลว่าอะไรแปลว่าทั้ง 4,000 ปีที่ผ่านมานะครับเมืองพาราณสีมีผู้คนอยู่ตลอดนะครับ ท่าน้ำทั้ง 87 ท่านะครับที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำคงคาที่เมืองพาราณสีเนี้ยนะครับก็จะมี 5 ท่าที่สำคัญเลยเราเรียกว่าปัญจตีรถะนะครับ 5 ท่าที่สำคัญมีอะไรบ้าง 1. ท่าอัศสี 2. ท่าทศอัศวเมธ 3. ท่าปัญจคงคา 4. ท่ามณิกันนิกาและ 5. ท่าอธิเกศวรซึ่งคำว่าท่าน้ำในภาษาอินเดียเรียกว่าคาดนะครับซึ่งเราอาจจะเคยได้ยินสำนวนคำกล่าวที่ว่าดวงยังไม่ถึงคาดนะครับมีที่มาจากท่าน้ำที่ใช้เผาศพริมแม่น้ำคงคานะครับแม่น้ำที่ใช้เผาศพริมแม่น้ำคงคาเนี่ยคือท่ามณิกันนิกานั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าบุคคลนั้นดวงยังไม่ถึงที่ที่จะตายยังเดินทางไปไม่ถึงที่ที่ใช้เผาศพนั่นเองดวงยังดีอยู่ยังไม่ถึงที่ตายนะครับดวงยังไม่ถึงคาดก็คือยังไม่ต้องไปเผาศพที่ท่าน้ำนั่นเองนะครับก็เป็นที่มาของคำว่าดวงยังไม่ถึงคาดก็มาจากภาษาอินเดียที่ใช้เรียกท่าน้ำว่าคาดนั่นเองนะครับท่าน้ำที่ใช้เผาศพของชาวฮินดูนะครับที่เป็นท่าหลักๆก็จะมีด้วยกันทั้งหมด2ท่านะครับแต่ท่ามณิกันนิกาเนี่ยเป็นท่าที่สำคัญนะครับที่ใช้เผาศพผู้คนอินเดียนะครับ ไฟที่ใช้เผาศพนะครับที่ริมเชิงตะกอนริมแม่น้ำคงคาเนี่ยกล่าวกันว่าไม่เคยมอดดับมาแล้ว 4,000 ปีซึ่งในแต่ละวันก็จะมีการเผาศพเป็นประจำทุกวันกล่าวกันว่าวันหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า100ศพนะครับเมื่อคนที่ตายนะครับก็เมื่อตายแล้วก็จะถูกห่อด้วยผ้าขาวและก็แบกลงมาที่ท่าน้ำนะครับเจ้าพนักงานที่ทำหน้าที่เผาศพเนี่ยก็จะแบกคนตายลงมาที่ท่าน้ำเอาศพจุ่มลงแม่น้ำคงคา1ครั้งและขึ้นมาเผาที่เชิงตะกอนนะครับไม่มีการทำพิธีอะไรเลยไม่มีการมาสวดหามคืน5คืนเหมือนเรานะครับตายปุ๊บแบกลงมาเผาเลยซึ่งคนอินเดียถือว่าการตายเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับเมื่อเราเป็นชาวพุทธเราก็ได้หวนคำนึงถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าในเรื่องของมรณังนุสตินะครับการปรงสังเวชต่างๆซึ่งชาวฮินดูเนี่ยเขาถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับซึ่ง เราเป็นชาวพุทธเราก็ได้หวนคำนึงถึงในเรื่องของมรณานุสติที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้พร่ำสอนเรานะครับ แสดงให้เห็นถึงสัจธรรมของชีวิตไม่ว่าจะเป็นคนรวย เป็นคนมั่งมีเป็นยาจก เป็นคนจน หรือจะเกิดในตระกูลวรรณะใดก็ตาม สุดท้ายแล้วทุกคนก็ต้องตายไปตามวัฏฏะสังสาร ความตายเป็นสิ่งที่เท่าเทียมกัน ไม่มีใครสามารถหลุดพ้นจากความตายไปได้นะครับ ตอนที่ครูแจ็คได้มีโอกาสเดินทางไปที่อินเดียเนปาลนะครับ ก็ได้มีโอกาสลงเรือล่องแม่น้ำคงคานะครับ ก็ไปดูพิธีกรรมการเผาศพของคนอินเดียของคนพราหมณ์ฮินดูด้วยนะครับ ซึ่งเรือก็จะไปจอดอยู่กลางแม่น้ำนะครับ ให้เราเห็นอยู่ระยะไกล ซึ่งถือว่าเราเป็นการให้เกียรติคนตาย คือไม่เข้าไปดูใกล้ๆ ไม่ไปถ่ายรูปเขาใกล้ๆนะครับ ก็ได้มองอยู่ในระยะไกล ซึ่งก็ให้เราได้หวนคำนึงถึงมรณานุสตินะครับ ว่าคนเราไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตาม จะยากดีมีจนสุดท้ายก็ต้องตายอยู่ดีนะครับ ก็ต้องตายเหมือนกันทุกคน ซึ่งคนฮินดูเนี่ยเขามองเรื่องการตายเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับ ท่าน้ำอีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่เป็นศูนย์กลางของเมืองพาราณสีเลย นั่นก็คือท่าทศอัศวเมธ ทศแปลว่า10 อัศวะแปลว่าม้า เมธแปลว่าการบูชายัญ ซึ่งหมายความว่าในคัมภีร์ตามศาสนาฮินดูกล่าวว่าพระพรหมได้เคยมาทำพิธีบูชายัญด้วยม้า10ตัวณท่าน้ำแห่งนี้ ชาวฮินดูเชื่อว่าหากได้มาอาบน้ำล้างบาปที่ท่าน้ำแห่งนี้นะครับ บาปที่ทำมาตลอดชีวิตก็จะมาลายหายไป จะปราศจากมลทิน ซึ่งจะบอกว่าเป็นความเชื่อของชาวฮินดูเขานะครับ เนื่องจากแม่น้ำคงคาเนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ หากได้มาดื่มก็สามารถรักษาโรคได้ อาบล้างก็สามารถล้างบาปได้ แต่ในศาสนาพุทธ พระพุทธเจ้าบอกเราว่าบาปอยู่ที่ใจ การระลึกบาปก็อยู่ที่ใจ บาปไม่สามารถลบล้างได้ด้วยน้ำนะครับ เราเป็นชาวพุทธเนี่ยนะครับทำไม เราจะต้องเดินทางไปที่แม่น้ำคงคาด้วยนะครับ เมื่อเราชาวพุทธได้มีโอกาสได้จาริกแสวงบุญไปยังดินแดนพุทธภูมิอินเดียเนปาลได้มากราบสักการะทั้ง4สังเวชนียสถานนะครับ ทั้ง4แห่ง ก็ควรที่จะได้มานมัสการ ในแม่น้ำคงคาด้วย เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากในแม่น้ำคงคาเคยเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้านะครับ ซึ่งในปีพุทธศักราช 2336 นะครับ กษัตริย์เจตซิงได้สั่งให้รื้อธรรมราชิกสถูป ธรรมราชิกสถูปนะครับ เป็นอนุสรณ์ที่แสดงการปฐมเทศนาของพระพุทธเจ้าครั้งแรกนะครับ ที่พระพุทธเจ้าได้แสดงปฐมเทศนาแก่ปัญจวัคคีย์ในเรื่องของธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะครับ บริเวณป่าอิสิปตนะมฤคทายวันเดิม ซึ่ง พระเจ้าอโศกมหาราชนะครับ ท่านได้ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุไว้ในองค์ธรรมราชิกสถูปนะครับ ซึ่งเมื่อได้ กษัตริย์เจตซิงนะครับ ได้สั่งให้คนน่ะมารื้อสถูปนี้ เนื่องจากจะนำอิฐจากธรรมราชิกสถูปเนี่ยไปสร้างตลาดและสร้างสะพานในเมืองพาราณสี ก็รื้อไปรื้อมารื้อเอาอิฐออกไปนะครับ ก็ได้เจอกับพระอบที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่ประดิษฐานอยู่ในองค์ธรรมราชิกสถูปที่สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช ด้วยความหวังดีนะครับ อมาตย์คชสิงห์ก็ผู้ค้นพบก็ได้นำพระบรมสารีริกธาตุนี้ไปลอยแม่น้ำคงคาตามความเชื่อของพราหมณ์ฮินดูของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ เมื่อเราได้ไปเดินทางไปทั้ง4สังเวชนียสถานแล้วเราก็ควรที่จะได้ไปที่แม่น้ำคงคาด้วยเพื่อไป น้อมจิตสักการะพระบรมสารีริกธาตุที่ประดิษฐานอยู่ใต้แม่น้ำคงคาอยู่ส่วนใดก็แล้วแต่แหละที่ลอยลงไปนะครับ ก็เชื่อว่าจมลงอยู่ใต้แม่น้ำคงคานะครับ เราก็ควรที่จะได้ไปกราบสักการะที่ริมแม่น้ำคงคาด้วยนะครับ ตอนที่ครูแจ็คได้มีโอกาสไปจาริกแสวงบุญนะครับ ที่อินเดียเนปาลจำได้ว่าเป็นการไปต่างประเทศที่นานที่สุดเลยในชีวิตจำได้ว่าไป 15 วันนะครับ ไป 15 วันก็ไปทั้ง 4 สังเวชนียสถานทำไมการเดินทางไปอินเดียเนปาลไป 4 สังเวชเนี่ย ใช้เวลาถึง 15 วันก็เนื่องจากการเดินทางต่างๆ ซึ่งทั้ง 4 สังเวชนียสถานเนี่ยอยู่ไกลกัน การเดินทางของอินเดียก็ค่อนข้างไกล ถนนหนทางก็ไม่ได้สะดวกสบายเท่าที่ควร ก็ใช้เวลาอยู่ที่อินเดียเนี่ย 15 วัน ก็จำได้ว่าวันที่ประมาณวันที่ 9 วันที่ 10 เนี่ยก็ได้เดินทางไปที่แม่น้ำคงคานะครับ ก็นอนวัดนะครับ ไปกับพระอาจารย์ไปกับ พระ2รูปนะครับ ก็ตื่นเช้ามาจำได้ตื่นตี 4นะครับ ก็ ออกอาบน้ำแต่งตัวออกมาขึ้นรถ รถก็ไปจอด พารถบัสก็พามาจอดอยู่ใกล้ๆแม่น้ำคงคาแล้วก็เดินเข้าไปนะครับ ก็ เช้าพอดีพระอาทิตย์ ขึ้นพอดีนะครับ ก็นั่งเรือลงไปชมแม่น้ำคงคาไปชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ แล้วก็ได้มีการน้อมจิตถวายสักการะพระบรมสารีริกธาตุที่ประดิษฐานอยู่ใต้แม่น้ำคงคาด้วยการจุดประทีปนะครับ จุดเหมือนจุดกระทงนะครับมีเทียนเล็กๆ แล้วก็อธิตั้งจิตอธิษฐาน แล้วก็ลอยเป็นการสักการะพระบรมสารีริกธาตุด้วย ก็อากาศดีนะครับ แม่น้ำคงคาในปัจจุบันนะครับ ก็ไม่ได้มีการเอาศพลอยน้ำอย่างที่ทุกคนเคยเห็นตามสื่อตามอะไรต่างๆแล้วนะครับ รัฐบาลอินเดียเขาก็มีการให้เผาริมแม่น้ำคงคาเผาให้เสร็จแล้วถึงจะเอาเถ้าลอยนะครับ ก็ไม่มีแล้วไม่มีอวัยวะ ไม่มีแขนมีขาลอยตามแม่น้ำแล้วนะครับ อารมณ์ก็คล้ายๆแม่น้ำเจ้าพระยาบ้านเรานี่แหละนะครับ แต่ว่ากว้างกว้างมากนะครับ ก็ได้ลงเรือไปลอยประทีปเป็นการบูชาพระบรมสารีริกธาตุไปดูพิธีกรรมการเผาศพนะครับ แล้วก็ไปชมพระอาทิตย์ขึ้น มีนกนางนวลบินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นรางวัลชีวิตเป็นกำไรชีวิตของเราเลยที่ครั้งหนึ่งในชีวิตเราได้มีโอกาสเดินทางไปจาริกแสวงบุญณดินแดนพุทธภูมิ ก็ตั้งใจว่าถ้ามีบุญวาสนาอีกสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ก็อยากจะเดินทางไปอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ จากเรื่องที่เล่าในวันนี้นะครับ ก็เป็นเครื่องเตือนใจให้เรานะครับ ตามที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสสอนเราว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนะครับ ไม่มีอะไรแน่นอน นะครับ ไม่มีอะไรคงทนถาวร ทุกอย่างในโลกล้วนเป็นไตรลักษณ์ ไตรลักษณ์คือเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ความตายไม่ใช่เรื่องน่ากลัว ความตายไม่ใช่ที่สิ้นสุดของปัญหา ความตายเป็นแค่การเปลี่ยนผ่านจากชาตินี้ไปอีกชาติหนึ่งนะครับ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการกระทำและผลกรรมที่ทำมาในภพชาตินี้นะครับ มรณังนุสติเป็นการเตือนตัวเองไม่ให้ประมาทนะครับ ทำแต่ความดีละเว้นความชั่ว ฝึกจิตใจของเรานะครับ สิ่งที่เราทำมาก็จะส่งผลให้ไปเกิดในภพหน้าที่ดีต่อไปนะครับสำหรับวันนี้เรื่องของแม่น้ำคงคาครูแจ็คก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คลิปครูแจ็คทุกๆคลิปเลยนะครับ ก็และที่สำคัญเลยฝากทุกๆโซเชียลของครูแจ็คอีกเช่นเคยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และพระบารมีแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โปรดประทานพรให้ทุกๆท่านนะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญคิดการใดที่ชอบ ประกอบด้วยธรรมก็ขอให้สำเร็จลุล่วง ดั่งใจปรารถนา และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ